บทที่2 งานที่แท้จริง นั่งไปสักพักใหญ่ๆ ก็ถึงจุดหมายในการทิ้งสมอและค้างคืนที่นี่ ตรงหน้าเป็นเกาะร้างขนาดเล็ก ไร้สิ่งปลูกสร้าง มีชายหาดสีขาวให้ลงเล่นน้ำได้ สองหนุ่มเลือกมาพักตรงจุดนี้ เพราะว่าเป็นเกาะที่ค่อนข้างสงบ ไม่มีคนสนใจแวะมาท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ เหตุเพราะไม่ใช่เกาะที่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ทาวินเปิดระเบียงด้านข้างของเรือลงไปนั่ง สามารถหย่อนเท้าลงไปในทะเลให้ทุกคนได้ลงเล่นน้ำอย่างสะดวกสบาย ส่วนเขากับอนุชิตมีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารการกินของทุกคน เป็นไงจิน โอเคไหม ทาวินมาดักรอถามหญิงสาวทั้งคู่ ระหว่างที่พวกเธอเดินมาเข้าห้องน้ำ ก็พอได้ จิราวัลยักไหล่ก่อนมองไปยังคนด้านหลังซึ่งเจ้าตัวยังมีสีหน้าวิตกกังวลอยู่ เอาให้ได้แบบนี้ไปตลอด3 วันนะนีน ห้ามไปขัดใจเจ้านายเด็ดขาดรู้ไหม ทาวินกำชับนีนราอีกรอบ ก่อนจะขึ้นไปยังห้องคนขับตามเดิม งานของเขาหากเจ้านายไม่เรียก ก็จะไม่ออกมาวุ่นวายกับการพักผ่อนของพวกเขา จิน ฉันไม่ชอบคุณเจนทำเลย นีนรามองซ้ายขวาก่อนพูดกับจิราวัล เขาก็หล่อดีนี่ทำไมเหรอ น่ารักจะตายไป คุณบารเมศสิน่ากลัว ทำหน้ายักษ์ตลอดเลย คนแบบนี้เอาใจยากรู้ไหม ถึงเขาจะหน้ายักษ์ แต่เขาก็ไม่ได้มือปลาหมึกนะ เหรอ แล้วถ้าคุณเจนทำเขาอยาก ไม่มีอะไรหรอก ไปเข้าห้องน้ำเถอะ เจ้านายรอนานแล้ว เกิดพวกเขาอยากสวิงขึ้นมาล่ะนีน เธอจะทำยังไง จิรวรรณไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิดออกมา เพราะเธอผ่านเรื่องพวกนี้มานักต่อนักแล้ว จึงมองเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับนีนาราแล้ว เธอไม่แน่ใจว่าหญิงสาวจะรับเรื่องนี้ได้ไหม เพราะจากที่เห็นนั้น เจนทำก็สนใจนีนาราอยู่ไม่น้อย ทั้งคู่กลับออกมาก็เห็นสองหนุ่มลงไปว่ายน้ำเล่นอยู่ในทะเลกันแล้ว ทั้งสองใช้หน้ากากดำน้ำตื้นในการดำน้ำดูปะการัง และบรรดาปลาสวยงามใต้น้ำ เจนมาดูปลาด้วยกันสิ เยอะแยะไปหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยคุณต้องชอบแน่ๆมาเร็วครับ เจนทำโผล่ขึ้นมากวักมือเรียกหญิงสาว ค่ะ คุณเจนทำถ้าจินลงน้ำแล้วดูแลจินด้วยนะคะ จินว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งค่ะ จิรวรรณตะโกนตอบเข้าไปอย่างออดอ้อน เสื้อชูชีพเลยจ้าคนสวย รับรองไม่มีจมแน่นอนครับ คนรู้ทันชี้ไปที่เสื้อชูชีพบนเรือ จิรวรรณหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนหันไปหยิบเสื้อชูชีพมาสวมใส่ ตามด้วยหน้ากากดำน้ำตื้น แต่ก่อนที่จะลงทะเลหญิงสาวหันมามองนีนนาราเล็กน้อย ต้องลงไปในน้ำกับพวกเขานะนีน เธอจะมานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้ งานของเราคืออยู่ใกล้ๆเจ้านาย คอยพูดคุยและให้ความสุขพวกเขา แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่ อีกอย่างคุณบารเมศก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันสักหน่อย คงไม่เป็นไรมั้ง ถ้าฉันจะนั่งเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เด็ดขาด ใส่เสื้อชูชีพเดี๋ยวนี้เลย ถ้ากลัวจมน้ำก็เอาห่วงยางไปด้วยก็ได้ ไม่อยากดำน้ำก็ไปเล่นน้ำใกล้ๆกับคุณบารเมศเขาโน่น จิรวรรณพูดจบก็หย่อนตัวลงน้ำและว่ายไปหาเจนธรรม นีนรานั่งตีเท้าในน้ำเล่นอยู่เพียงลำพัง เธอรู้ว่าจิราวัลส่งสายตาบังคับให้ลงทะเลอยู่ตลอดเวลา แต่บารเมศนั้นกลับไม่ได้สนใจใยดีเธอจริงๆ เขาดำน้ำดูปลาไกลจากตัวเรือพอสมควร เธอลังเลอยู่พักหนึ่งจึงตัดสินใจถอดเสื้อคลุมตะข่ายออก หยิบเสื้อชูชีพขึ้นมาสวมแทน หญิงสาวนึกโทษตัวเองที่บ่ายเบี่ยงการเรียนว่ายน้ำมาตลอด ใครจะคิดหรอว่าหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัย เธอมีความจำเป็นต้องย้ายตามมารดากลับบ้านเกิดที่ภาคใต้ นีนาราตรวจดูความเรียบร้อยของเสื้อชูชีพเสร็จแล้ว ก็หันไปคว้าห่วงยางกับอุปกรณ์ดำน้ำตื้น ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหย่อนตัวลงน้ำไป เสียงหัวเราะคิกคักของจิรวรรณกับเจนธรรมดังอยู่ไม่ไกล แต่กลับไม่สามารถมองเห็นทั้งคู่ได้ นีนาราคิดว่าพวกเขาคงหลบไปทำอะไรบางอย่าง ที่อีกฝั่งของเรือเป็นแน่ หันไปมองฝั่งขวาของเรือ ก็เห็นบารเมศดำน้ำห่างจากตัวเรือไปอีก ทว่าจุดที่เขาดำน้ำอยู่นั้นมีเกาะกลางน้ำเล็กๆอยู่ด้วย เหมือนเขากำลังดำน้ำวนรอบเกาะนั้น เอาวะ ไปก็ไป มีทั้งเสื้อชูชีพทั้งห่วงยาง จะกลัวอะไร หญิงสาวเกาะห่วงยางใช้เท้าตีน้ำเข้าไปหาบารเมศใกล้ๆ เข้าใกล้เขาแล้วก็ยังไม่กล้ารบกวนเวลาดูปลาของเขา ได้แต่เกาะห่วงยางลอยตัวตามเขาไปเงียบๆ ฝูงปลาสวยงามก็ว่ายวนรอบตัวเธอไปมา ไม่ต้องดำน้ำก็สามารถมองเห็นได้เหมือนกัน นานหลายนาทีกว่าเขาจะเงยหน้าขึ้นมาจากน้ำ ครั้นเห็นเธออยู่ด้านหลังก็มีท่าทีแปลกใจเล็กน้อย เหมือนเขาจะข้องใจกับห่วงยางที่เธอเกาะอยู่ พอดีฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ เห็นสายตาของเขาแล้วนีนาราก็เลยต้องบอกความจริงออกไป <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วลงมาทำไม ฉันก็ คนถูกดุพูดไม่ออก เพราะเธอก็งงๆกับชีวิตเหมือนกันว่าลงน้ำมาทำไม ว่ายไม่เป็น ก็เล่นน้ำตรงระเบียงเรือโน่นสิ มาทำอะไรตรงนี้เกะกะชะมัด เขาเอ่ยติดรำคาญ ค่ะ นีนาราคิดว่าเขาบอกให้เธอกลับไปที่เรือได้ แล้วนั่นจะไปไหน ก็กลับไปที่เรือไงคะ หญิงสาวตอบเขาอย่างที่เข้าใจ เธอนี่มันงี่เง่าชะมัดเลยรู้ไหม มาแล้วก็ดำน้ำดูปลาดูปะการังไปสิ จะเกาะห่วงยางทำไม คราวนี้บารเมศโมโหจริงๆ อ้าวก็เมื่อกี้ นีนาราชี้นิ้วไปที่เรือแบบงงๆ ก่อนหน้ายังไล่เธออยู่เปล่าๆ แล้วนี่เขาว่ายน้ำเข้ามาหาเธอทำไม ใช้เป็นไหม เขามองไปที่หน้ากากดำน้ำในมือของนีนารา พอเป็นค่ะ หน้ากากดำน้ำแบบนี้เธอเคยใช้แค่ครั้งเดียวเอง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบท่อสน็อกเกิลเสียมากกว่า แต่แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ ครอบทั้งหน้ามองเห็นได้กว้างกว่า อีกทั้งยังหายใจได้ทั้งปากและจมูก งั้นก็ใส่สิ รออะไรอยู่ เดี๋ยวฉันจะเอาห่วงยางไปแขวนไว้บนกิ่งไม้นั่นก่อน จะได้ไม่ลอยหายไปไหน เดี๋ยวจะได้ดำน้ำไปพร้อมๆกัน คนพูดดึงห่วงยางออกจากมือของหญิงสาว ว่ายน้ำเข้าไปใกล้ๆเกาะกลางน้ำ คล้องห่วงยางไว้ที่กิ่งไม้ที่ยื่นออกมาเหนือน้ำ เสร็จแล้วก็ว่ายน้ำกลับไปหาหญิงสาว คุณบารเมศคุณอย่าไปไกลนะ ขาฉันยังไม่ถึงพื้น พอไม่มีห่วงยางนีนาราพลอยรู้สึกกลัวขึ้นมา มือจับเสื้อชูชีพเอาไว้แน่นๆ ขาใครจะหยั่งถึงพื้นได้ คิดอะไรบ้าๆ ดำใกล้ๆฉันก็แล้วกัน รับรองไม่จมน้ำตายแน่ เขาบอกก่อนจะมองต่ำลงไปในน้ำ บิกินี่สีแดงสดที่ตัดกับผิวขาวใต้น้ำก็ชวนมองใช่เล่น นั่นแหละเหตุผลหลักในการเปลี่ยนใจของเขา มีแม่ตุ๊กตาตัวขาวแสนอวบนี่อยู่ข้างๆ ตอนดำน้ำก็คงจะเพลินตาใช่เล่น มาสิ ถ้าไม่ไหวให้ลูบที่หลังฉันรู้ไหมจะได้รู้ บารเมศดึงมือหญิงสาวมาใกล้ๆและพาเจ้าตัวดำน้ำไปด้วยกัน เขาทิ้งระยะห่างให้ดำขนานกันไปเพียงเล็กน้อย แต่การให้นีนารามาดำน้ำดูปลาอยู่ในรัศมีสายตาของเขานั้นคงจะเป็นเรื่องอันตรายจนเกินไป ภาพใต้น้ำนั่นเย้ายวนเขาเหลือเกิน ความอวบอิ่มก็ทิ่มตาเขาอยู่โทนโท นีนาราดูจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นฝูงปลาสวยๆว่ายผ่านหน้า ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขากำลังจะคลั่งตายกับสวดทรงอรชรอ่อนแอนที่พลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำใต้ทะเล ดำไปได้ไม่กี่นาทีหญิงสาวก็เอาฝ่ามือมาลูบแผ่นหลังของเขาเบาๆ จากนั้นทั้งคู่ก็โผล่หน้าขึ้นสู่ผิวน้ำ เป็นอะไร บารเมศมองสำรวจคนที่มีอาการหอบหายใจเหนื่อยผิดปกติ เปล่าค่ะ แต่อยู่ใต้น้ำนานๆฉันรู้สึกอึดอัดและอยากขึ้นมาด้านบนเท่านั้นเองค่ะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะวนรอบเกาะแล้วไปต่อเถอะ ก็ได้ค่ะ เอ๊ะ นินราตกใจเล็กน้อยที่เขาเข้ามาประชิดจากด้านหลังจนเกินควร มาดำน้ำใกล้ๆฉันจะได้ไม่ต้องรู้สึกกลัวไง เขาจับมือของหญิงสาวไว้ตลอดการดำน้ำ ช่วยพยุงพาว่ายน้ำไปตลอดทาง ความงดงามใต้ท้องทะเลทำให้นีนาราลืมความกลัวไปชั่วขณะหนึ่ง เขาพาโผล่ขึ้นมาสูดอากาศเหนือน้ำอีก2 ครั้ง กว่าจะดำได้รอบเกาะ เหมือนเวลาจะผ่านไปไม่นานเท่าไหร่แต่พอบารเมศดูนาฬิกาที่ข้อมือก็ใช้เวลา40 กว่านาทีเลยทีเดียว ฟาร์ม ฉันขึ้นก่อนนะ หนาวแล้ว เสียงของเจนทำตะโกนเสียงดังมาแต่ไกล เขากำลังดันสะโพกของจีราวันให้ขึ้นบันไดเรือไป เดี๋ยวตามไป ปรเมศเลยตะโกนตอบกลับไปบ้าง ก่อนจะส่ายหน้าหัวเราะเบาๆ เอาแต่หัววันเลยนะไอ้โชน นินนาราสะดุ้งกับคำพูดกึ่งเย้าของเขา เข้าใจในความหมายคำพูดนั้นเป็นอย่างดี หญิงสาวหันไปมองเจนธรรม เห็นเขากำลังกอดเอวจิราวัลเดินขึ้นเรือไปแบบรีบๆ บารเมศคงจะไม่ทำแบบนั้นกับเธอ เป็นอะไรไป เปล่าค่ะ คือฉันอยากขึ้นเรือแล้วรู้สึกหนาวค่ะ ก็ไปสิ เดี๋ยวฉันไปเอาห่วงยางก่อน เขาว่ายน้ำไปดึงห่วงยางออกจากกิ่งไม้ นำมายื่นให้หญิงสาวเกาะว่ายเข้าไปหาเรือ พอขึ้นเรือได้นีนารารีบคว้าผ้าขนหนูมาซับน้ำออกจากตัว หันไปหยิบเสื้อคลุมมาสวม แล้วเดินเข้าไปภายในเรือ ที่มีทางเชื่อมเข้าไปหาห้องนอนจากตรงนี้ได้เลย ตรงเข้าไปหาห้องน้ำในทันที สายตาของหญิงสาวพลอยแต่จะหันไปมองอ่างอาบน้ำอยู่เรื่อย เหมือนมันมีเอาไว้เพื่อทำอย่างอื่นมากกว่าการอาบน้ำเฉยๆ สลัดความคิดด้านลบออกแล้วลงมืออาบน้ำให้เร็วที่สุด ก่อนจะเดินออกมาด้วยเสื้อคลุมสีขาวตัวใหญ่ คุณบารเมศคุณเข้ามาได้ยังไงคะ หญิงสาวผงะเมื่อเห็นเขานั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าโต๊ะกระจกท่าทางเหมือนกำลังรอคิวอาบน้ำต่อจากเธอ นี่มันห้องฉัน เธอลืมอะไรไปหรือเปล่านีน เขาส่ายหน้าไปมาอย่างช้าๆลุกขึ้นเดินผ่านหน้าเธอเข้าห้องน้ำไป นีนนาราตัวชาไปหมดจากคำพูดของเขานี่ห้องเขาถูกต้องแล้วเธอต่างหากที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาปัญหาเลยประดังประเดเข้ามาอยู่แบบนี้เดินไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้แล้วหยิบไดร์ออกมาเป่าผมตัวเองให้แห้ง เปิดกระเป๋าเสื้อผ้าเลือกชุดที่ดูมิดชิดมากที่สุดมาสวมใส่ เป็นกางเกงผ้าฝ้ายขา5ส่วนกับเสื้อคอกลมแขนสั้น ไม่เป็นไรหรอกนะนีนขนาดใส่บิกินี่เขายังไม่สนใจเลย แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ยืนปลอบใจตัวเองอยู่หน้ากระจก หญิงสาวนั่งเล่นอยู่ภายในห้องฆ่าเวลาไปก่อน เพราะยังไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ส่วนไหนบนเรือในเวลานี้ สักพักใหญ่ๆบารเมศก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาด้วยชุดคลุมอาบน้ำเขาปลายตามมาทางนีนนาราเล็กน้อยก่อนทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะกระจก นีนมาเป่าผมให้ฉันหน่อย เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกใช้เธอ ค่ะคุณบารเมศ หญิงสาวรีบลุกขึ้นจากที่นั่งเดินเข้าไปหาเขาในทันที ท่าทางเช็ดผมให้เขาดูเงื้องาไปหมด ปรเมศมองเห็นความแปลกของหญิงสาวตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้ากันแล้วเพียงแต่เขาไม่ได้ให้ความสนใจหญิงสาวเท่าไหร่นักเขาผ่านมาเยอะจนล้นความต้องการช่วงเวลานี้เหมือนเขาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ของตนเองสลัดทิ้งไปก็หลายรายแล้ว เธอเป็นเด็กใหม่เหรอนีน คำถามของเขาทำให้มือที่กำลังจับผ้าขนหนูผืนเล็ก เช็ดเส้นผมของเขาต้องชะงักพร้อมกับท่าทีอึกอักอย่างเห็นได้ชัดเจน เปล่าค่ะไม่ใช่เด็กใหม่ นีนนาราไม่ยอมรับเพราะไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนหญิงสาวเลือกที่จะก้มหน้าโกหกเขาออกไป จริงเหรอ คงจะช่ำชองไม่น้อยสินะเขาประชดกึ่งเยาะ นั่นก็เกินไป นินนาราค่อนขอดอยู่ในใจ เอื้อมมือออกไปหยิบไดร์มาเป่าผมให้เขาสายตาของเธอจ้องเพียงเส้นผมบนศีรษะของเขาไม่ได้รู้เลยว่าบารเมศกำลังมองสำรวจเธอผ่านกระจกบานใหญ่ตรงหน้า นีนนาราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสวยใช้ได้เลยทีเดียวผิวพรรณขาวนวลเปล่งปลั่งเส้นผมยาวสลวยดำขลับตัดกับกรอบหน้ารูปไข่ ริมฝีปากสีชมพูสดเป็นกระจับพอดีรูปร่างก็จัดว่าอวบอิ่มเต็มไม้เต็มมือแน่นอนเว้นเสียแต่ว่า นีน คะ รสนิยมเรื่องเสื้อผ้าเธอห่วยชะมัด ตัวนี้เหรอคะ เธอก้มลงมองชุดที่สวมอยู่ ใช่น่ะสิ อาชีพแบบเธอต้องแต่งยั่วยวนผู้ชายสิ ไม่ใช่แต่งเป็นป้าแบบนี้ ฉันรับไม่ได้นะ เป่าผมฉันเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะ เดี๋ยวคนอื่นจะได้หัวเราะเยาะฉันเอาพอดี สีหน้าของบารเมศไม่ได้บอกว่าเขาพูดเล่นเลยแม้แต่น้อย หญิงสาวพยายามนึกหาชุดที่ดูไม่ป้าอย่างที่เขาบอก แต่ก็นึกออกแค่กางเกงยีนขาสั้นกับเสื้อกล้ามที่เธอติดมาด้วย เสร็จแล้วค่ะ เธอใช้มือสางผมของเขาให้เข้าที่ ก่อนเสียบไดร์เป่าผมตรงช่องเก็บ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วตามฉันขึ้นไปบนดาดฟ้านะ จะได้กินข้าวเย็นกัน เขาบอกแล้วลุกเดินไปยังตู้เสื้อผ้า ส่วนนีนารานั้นเดินไปเปิดกระเป๋าตัวเอง หรือหาชุดที่คิดว่าเขาน่าจะพอใจกว่าชุดนี้ ระหว่างเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า หญิงสาวเจอทาวินยืนอยู่หน้าบันไดทางขึ้น เขามองเธอด้วยสายตาไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา คงกลัวเธอทำพลาดแล้วงานของเขาจะเสียหาย อย่าเพิ่งไปนีน คุณทาวินมีอะไรกับฉันเหรอคะ ไปที่ห้องครัว แล้วยกอาหารที่ไอชิดมันทำ ยกขึ้นไปให้เจ้านายบนดาดฟ้าด้วย ทาวินชี้นิ้วไปที่ห้องครัวของเรือ ได้ค่ะ นีนนารารีบเดินไปยังห้องครัวตามที่อีกฝ่ายบอก พบอนุชิตอยู่ในชุดผ้ากันเปื้อนกำลังก้มๆเงยๆอยู่หน้าเตา คุณทาวินให้มายกอาหารค่ะ ตรงนี้เลยครับคุณนีน ผมจัดไว้ให้แล้ว เมื่อกี้คุณจินก็ยกไปแล้วชุดหนึ่ง เอาเข้าไปกินในห้องนอนน่ะ อนุชิตบอกแบบอมยิ้ม กินในห้องนอน ใช่ครับ เห็นว่าเจ้านายไม่อยากออกจากห้อง ผมว่าเจ้านายคนนี้เซ็กจัดนะครับ อนุชิตกระซิบเบาๆ พอให้ได้ยินกันแค่สองคน นีนาราได้แต่ยิ้มแห้งๆให้เขา หันไปยกถาดอาหารแล้วเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าอย่างรวดเร็ว เป็นอย่างที่อนุชิตพูดจริงๆ บนดาดฟ้ามีแค่บารเมศเพียงคนเดียว สองคนนั้นยังคงอยู่ในห้องนอนของพวกเขา เซ็กจัด คำนี้ทำเธอสยองขวัญขึ้นมา มาช้านะ เขาต่อว่าทันทีที่หญิงสาววางถาดอาหารลงบนโต๊ะ ปลายตามองชุดที่นีนาราใส่และพานหงุดหงิดเล็กน้อย เธอมีปัญญาหาชุดได้แค่นี้เองเหรอนีน ขอโทษค่ะคุณบารเมศ คนถูกต่อว่าเป็นครั้งที่สอง หน้าสลดลงเล็กน้อย คิดว่าชุดนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่พอใจอยู่ดี หรือคิดว่าเวลาทำงานส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องใส่ เลยไม่ได้เตรียมชุดอื่นมาด้วย เขายิ้มประชดแบบร้ายๆ ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลย คือเตรียมมาแค่นี้จริงๆค่ะ นินนารารีบปฏิเสธในทันที จะบอกความจริงให้เขารู้ก็ไม่ได้ <laughs> เย็นนี้ไอ้โชนกับคู่ขาคงไม่ออกมาข้างนอกห้องจนถึงเช้าแน่ เพราะฉะนั้นคงมีแค่เธอกับฉันที่ต้องกินข้าวเย็นกันนะ คำว่าคู่ขาของเขาทำนีนราตัวชาวูบขึ้นมา กินข้าวกันดีกว่า ชายหนุ่มหันมาสนใจอาหารที่อยู่ตรงหน้า ปรเมศกินทุกอย่างด้วยความอร่อยอร่อย ผิดกับนีนราที่ค่อยๆละเลียดข้าวเข้าปากอย่างฝืดคอ ตาก็แอบมองเขาไปด้วย เหมือนมีบางเรื่องตะขิดตะขวงใจกันอยู่ เธอนี่มันยังไงนะนีน ไม่เป็นงานเป็นการเอาซะเลย ตั้งแต่ขึ้นเรือมา ฉันไม่เห็นเธอจะเอาอกเอาใจอะไรฉันเลย เขาจ้างมาถูกๆหรือยังไงกัน ถึงได้ทำงานชุ่ยๆแบบนี้ หลังกินข้าวไปได้สักพักใหญ่ๆ บารเมศก็เอ่ยขึ้น ขอโทษค่ะคุณบารเมศ พอดีว่าฉันทำงานไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ บอกออกไปแบบนี้คงไม่เป็นไร คืนบอกว่าไม่เคยทำงานเลยสักครั้งเดียว เรื่องราวคงบานปลายใหญ่โต บารเมศไม่ได้ต่อว่าอะไรเธอออกมาอีก เขาสนใจอาหารตรงหน้ามากกว่า นินนารารวบช้อนส้อมเธออิ่มก่อนเขา สักพักหนึ่งเขาก็อิ่มตาม จากนั้นอนุชิตก็ขึ้นมายกจานชามลงไปเก็บ ตามด้วยดับไฟบนชั้นดาดฟ้า เพื่อนำตะเกียงไฟฟ้าขึ้นมาตั้งอยู่รอบๆบริเวณ พอให้มีแสงสว่างแบบสลัวๆ เพิ่มบรรยากาศแสนหวานยามค่ำคืน ทาวินเป็นคนยกเหล้าขึ้นมาให้ ไม่วายปลายตามองไปที่นีนนารา ออกแนวข่มขู่อยู่ตลอดเวลา คุณทาวินครับ ครับคุณบารเมศ ทาวินรีบละสายตาจากนีนนารามาที่คนเรียกแทน ขอเวลาส่วนตัวนะครับ ห้ามใครขึ้นมาบนดาดฟ้านี้อีก ถ้าผมไม่เรียก เขาบอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบ นีนนาราหายใจติดขัดขึ้นมา เขาสั่งแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับตัวเธอ ได้ครับคุณบารเมศ ทาวินน้อมศีรษะให้เขาก่อนเดินลงบันไดไป บรรยากาศยามค่ำกับคำสั่งห้ามใครรบกวน เรื่องแบบนี้เธอไม่ใช่เด็กอมมือ ถึงจะไม่รู้ว่าเขาต้องการสิ่งใด ลมทะเลพัดมาแต่ไม่เหนียวตัวเหมือนทะเลบางแห่ง หญิงสาวเผลอยกมือขึ้นกอดตัวเองเล็กน้อย แต่แล้วเขาก็ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆกับเธอ พาดมือไปบนพนักเบาะนั่ง แล้วเลื่อนมือลงมากอดเธอไว้แบบหลวมๆ หญิงสาวออกอาการสะดุ้งตกใจเล็กน้อย ตกใจอะไรนักหนา ทำเป็นไม่เคยไปได้ อ๋อ เรียกร้องความสนใจสินะ ดูเขาจะคุ้นเคยกับหญิงสาวที่ทำอาชีพแบบนี้เหลือเกิน แต่ถ้าใกล้กว่านี้อีกนิดจะรู้ว่าหัวใจของเธอนั้นแทบจะเต้นทะลุออกมานอกอกอยู่แล้ว หากออกแรงผลักเขาออกจะถูกจับถ่วงทะเลตอนนี้ไหมนะ แอบคิดเองแล้วก็รู้สึกสยองขวัญไปเอง ใส่เสื้อแบบนี้ถอดยากรู้ไหม เขาเอ่ยลอยๆก่อนเลื่อนแก้วเหล้ามาให้เธอชงให้ นีนราได้โอกาสขยับตัวออกจากอ้อมกอดของเขาเล็กน้อย หันไปสนใจการชงเหล้าให้เขาแทน แต่มือที่จับที่คีบน้ำแข็งกลับสั่นละลิก อุ๊ย ขอโทษค่ะ ก้อนน้ำแข็งหล่นกระเด็นลงพื้น นีนาราทำท่าจะก้มลงเก็บ แต่ก็ถูกเท้าของบารเมศเขี่ยทิ้งไปด้านหน้า ขอโทษค่ะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาขอโทษเขาอีกครั้ง รีบจัดการชงเหล้าให้เขา แต่มือของเธอก็ยังสั่นอยู่ไม่เลิก โอ๊ะ เขาแย่งที่คีบน้ำแข็งไปจากมือของนีนนารา แล้วจัดการชงเหล้าให้ตัวเองแทน ตื่นเต้นเหรอที่ได้อยู่กับฉัน2 ต่อ 2ในบรรยากาศเร้าใจแบบนี้ เขาถามระหว่างยกแก้วเหล้าขึ้นจรดริมฝีปาก นีนนาราไม่ตอบเขา เธอทำแค่นั่งนิ่งๆอยู่ที่เดิม แต่มือที่พาดมาบนพนักเบาะนั่งของเขานี่สิ กำลังเขี่ยหัวไหล่ด้านขวาของเธอเล่นไปมา นีนนาราตกใจเพราะเขารวบตัวเธอเข้ามากอดให้แนบชิด ดันศีรษะของเธอให้เอนซบบนบ่าของเขาอีก ตอนนี้ฉันอารมณ์ดีแล้วคนสวย มาออดอ้อนได้เต็มที่เลย บารเมศบอกแบบยิ้มยิ้ม กลางวันเขากำลังหงุดหงิดและโมโหเรื่องงาน แต่พอได้ดำน้ำดูปลา ดูปะการังแล้ว อารมณ์ก็พลอยสดชื่นขึ้นมา คุณบารเมศคะฉัน คนกลัวเกิดติดอ่างขึ้นมากระทันหัน เธอไม่กินเหล้าเหรอนีน บารเมศกลับถามไปอีกเรื่อง ฉันกินไม่เป็นค่ะ ไม่จริงมั้ง อาชีพอย่างเธอน่ะต้องกินเป็นสิ มาฉันป้อน เขาเอาแก้วเหล้าไปจ่อริมฝีปากของหญิงสาว ไม่นะคุณบารเมศฉันกินไม่เป็นจริงๆ หญิงสาวยกฝ่ามือดันแก้วเหล้าของเขาออก นั่นทำให้อีกคนรู้สึกโมโหขึ้นมา กินเดี๋ยวนี้ เสียงตวาดดังรั่น เขาตรึงตัวเธอเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย บังคับให้เธอกินเหล้าในแก้วอย่างทุรักทุเล นีนนาราทั้งกลัวทั้งตกใจในท่าทีที่เปลี่ยนไปของเขา หญิงสาวน้ำตาหยดแมะลงในทันที แต่ก็ยอมเปิดปากรับเหล้าเข้ามาในลำคอ รสชาติขมจนแสบคอทำให้หญิงสาวมีท่าทางแปลกๆ เหมือนจะขย้อนสิ่งที่กลืนลงไปออกมา เหลือเชื่อไม่เป็นจริงๆเหรอ บารเมศยกแก้วเหล้าขึ้นจิบ พลางมองคนที่ยกแก้วน้ำเปล่าขึ้นดื่มจนหมดแก้ว ท่าทางลนลานของนีนาราทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอีกรอบ กะว่าจะได้รับการบริการที่ถึงอกถึงใจ แต่กลับได้เด็กน้อยไร้ความสามารถเสียอย่างนั้น ถูกเขาจ้องก็เอาแต่หลบสายตาไปทางอื่น เผลอนิดเดียวก็ขยับตัวออกห่างไปเป็นศอก มันน่านัก มานี่ คะ ฉันบอกว่ามันนั่งใกล้ๆฉัน ฉันนั่งตรงนี้ก็ดีแล้วค่ะ เธอสบสายตาจ้องดุๆของเขาก็ต้องหุบปากลง แล้วขยับเข้าไปนั่งใกล้กับเขาอย่างจำใจ ทุกการเคลื่อนไหวของนีนารานั้น คนที่นั่งไขว่ห้าง เอนหลังไปกับเบาะในท่าสบายๆ จดจ้องอยู่ตลอดเวลา น่ารำคาญ เสียงวางแก้วเหล้ากระแทกพื้นโต๊ะกระจกค่อนข้างดัง อะ นินนาราแทบจะกรีดร้องออกมาดังๆ หลังถูกเขาดันตัวลงไปนอนบนเบาะแนวยาว ดีที่เธอยังมีสติใช้ฝ่ามือดันหน้าอกเขาไว้ทั้งสองข้าง อย่ามาทำตัวน่าเบื่อน่ารำคาญนะนีน ฉันต้องการคนมาช่วยให้ผ่อนคลาย ไม่ใช่มานั่งตัวแข็งเป็นก้อนหินอยู่แบบนี้ ไอ้โชมันบอกหรือเปล่าว่าจะจ่ายเท่าไหร่ ถึงได้ทำงานด้อยคุณภาพขนาดนี้ เขาพูดพร้อมกวาดตามองอีกคนไปทั้งตัว ฉันไม่รู้ค่ะคุณบารเมศคุณปล่อยฉันก่อนนะคะ ฉันยังไม่พร้อมจะทำงานตอนนี้ค่ะ ไม่พร้อมก็ไม่ต้องขึ้นเรือมาสินีน นี่เธอขึ้นเรือมาแล้ว แปลว่าเธอพร้อมที่จะทำงานนี้แล้วรู้ไหม คุณบารเมศ อะไร คุณจับอะไรฉันอยู่ โถ่เว้ย ก็จับนมเธอยังไงล่ะ นินราช็อกกับคำพูดตรงๆของเขา หญิงสาวก้มลงมองมือของเขา ซึ่งกำลังตะปบทรวงอกของเธออยู่ เจ็บ ยิ่งเธอบอกเขายิ่งออกแรงหนักกว่าเดิม ท่าทางคุกคามของเขาดูน่ากลัวกว่าเจนทำเสียอีก เขาบดขยี้ริมฝีปากของเธออย่างหนักหน่วง นีนาราดิ้นหนีเขาจนสุดกำลัง แต่นั่นเป็นการทำให้เขารู้สึกโกรธขึ้นมา นีน หยุดดิ้นเดี๋ยวนี้ บารเมศจับไหล่ทั้งสองข้างของหญิงสาวแล้วกระแทกลงบนเบาะแรงๆ นีนาราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอ รู้แค่ว่าน้ำตามันไหลออกมาไม่ยอมหยุด รู้สึกกลัวกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ในความมืดสลัวแบบนี้เธอยังมองเห็นแววตาดุดันน่ากลัวของเขา จนหลุดเสียงสะอื้นไห้เล็ดลอดออกมา นีนาราทั้งดันทั้งผลักเขา แต่เธอกลับไม่กล้าส่งเสียงร้องให้ใครช่วย เป็นบ้าอะไรอีก อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันไม่พร้อมจริงๆคุณบารเมศ เออ บนนี้ไม่ทำก็ได้ไม่ถนัด ลุกเข้าห้องกัน ว้าย เขากระชากทีเดียว นินนาราแทบตกเบาะนั่ง